ในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้นำกำลังการลงพื้นที่มาบริเวณศาลาอเนกประสงค์ภายในวัดแห่งหนึ่งของพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังได้รับแจ้งว่ามีเด็กวัดได้มีอาการเมาสุราและก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันภายในวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำกำลังกันรวม3นายเข้าระงับเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรเราไปติดตามรับชมกันนะครับ
ไม่ใส่ใจ ผมไม่ได้ใส่ใจมือไป
ลุงมีอะไรกับเขาลุง มีอะไรกันนะ
พี่ ถ้าอย่างนี้ผมไม่ยอมนะ ไม่ใช่พี่
เดี๋ยว
โอ้
ถาม ต้องถามคนในวัดในวัดก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เพราะนั่นต้องถามนี่เขากลัวนี่เขาไปผมเพิ่งจะนี่มาแล้วก็มากับแม่ถามแม่
โอ้ใส่ใจมือผม
เขาจะมาเล่นกับผมผมไม่รู้ว่านี่ก็จะตบผมด้วย
เขามาทำอะไรพี่ฮะ
ยังเลยก็จะตบผมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อแล้วเขาทะเลาะกับใครอยู่อะพี่
ทะเลาะคนแก่ๆเนี่ยเดี๋ยวเรียกเสื้อสีชมพูมา
เขาทะเลาะกันกับคนแก่ๆ
ทะเลาะกันไปเลย
แล้วพี่เป็นใครฮะ
พี่ผมก็ตกงานอยู่แล้วผมนั่งอยู่เนี่ย
อยู่แถวนี้แล้วเขาจะมาทำอะไรพี่
เขาจะตบผมเมื่อกี้
อ้าวเหรอพี่ไม่รู้จักกันเหรอครับ
รู้จักกัน
อืมเขาเมาป่ะพี่
ผมไม่รู้เดี๋ยวคุยกันว่าโน่น
อืมครับ ครับ
เจมเนี่ยต้องถาม เนี่ย
อ่ะคนเจ็บอยู่ไหนครับ
ตีกันนะไม่รู้ผมไม่รู้
ป้าให้เขาเดินไหวไหม ให้เขาเดินมาเลยครับให้เดินมาหาตำรวจเลย
เมื่อกี้ผมเพิ่งถามเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องนะ เมื่อกี้ผมเดินไอ้ผมก็เก็บของที่ก็ตีแตกเนี่ยแล้วก็เขาหาว่า
ครับ พี่เอก
ผมไปนั่นกับเขา
คนเจ็บอยู่นี่พี่คนเจ็บอยู่นี่
พี่ไม่สนใจมือ
ตีเขาเจ็บเลยเหรอผมไม่ได้ตีเขา ไม่ใช่พูดถึงว่า โอ้โหไอ้เขาตีรู้เลย นี่ต้องถามนี่เขาอยู่ด้วยกันเหตุการณ์กับพระ
พี่
หัวคนไหนกัน
พี่ไปผมไม่ได้ดูดนะเนี่ยผมขอบุหรี่ดีกว่า พี่เอาไปผมลงพักเนี่ยผมบอกตรงผมไม่ได้ดูดอะไรเลยบุหรี่ผมขอบุหรี่สองอันได้ไหม เนี่ยพี่ข่าวพี่ ผมไปผมให้ความร่วมมืออยู่แล้วผมไม่ผิดอะไร เอาผมอย่างนี้เลยนะ โอ้โห โอ้ย
เมาเปล่าพี่โยง เมาเหรอดื่มเหล้าตรงไหนมา
พี่เจ็บมือ
พี่เอกคนเจ็บกำลังมาพี่
พี่ขอ
โยงแล้วพี่โยงไปตีเขาไหมอ่ะ
มันไส้มันพี่
หมันไส้ครับหมันไส้เป็นเด็กวัดด้วยกันเหรอเด็กวัดด้วยกันเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรที่โดนตี พี่โยงอะไรตีอะเก้าอี้ตีเหรอ
ครับ
ตีไปกี่ทีอะครับ
สองทีพี่
สองทีเขาเป็นอะไรไหม
ก็เลื่อนหัวออกครับ
หมั่นไส้เขาเรื่องอะไรอะพี่ เอาตรงๆตรงๆลูกผู้ชายหมั่นไส้เขาเรื่องอะไร
บ่น มันบ่นผมตลอดเลย3-4 วันแล้ว
อ๋อบ่นพี่มาเรื่องอะไรอะ
เรื่องผมเข็นถังขยะพี่
เห็นถังขยะ
ครับผมเพิ่งทำงานแล้วยัง
พี่
ลุงก็จะทำแผลไหมเนี่ย
ทำแผลไหม
ทำแผลไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
พี่โยงดื่มอะไรมาดื่มอะไรมาเนี่ย
ใช่ เหล้า30
เหล้าขาวเหรอเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวไปช่วยที่โรงพักแต่ตามไปโรงพักเนาะ
พี่ จีน
มัน
ผมรับได้อยู่แล้วไอ้โรงพักอ่ะผมรับได้เรื่องแค่ทำร้าย
เขากวนอะไรพี่เขากวนอะไรพี่
มันปั่นหัวผมตลอดอะพี่3-4 รอบแล้ว
พี่เลยทนไม่ไหว
ใช่ มันปั่น
ทำไงเปิดฉากทำไงตอนนั้น
ผมก็ทิ่มหน้ามัน
ต่อยหน้าเลยกี่ทีอะพี่
<laughs> ว่าต่อย
ต่อยหน้าไปกี่ที
สองทีเวลาโต๊ะตี
แล้วทำไงต่อครับ
ก็ผมว่าโต๊ะไม่ใช่ก็จริงๆผมโต๊ะไม่3-4 รอบแล้ว
แล้วเอาโต๊ะไปตีเขาเหรอเก้าอี้ไปตีตีไปกี่ทีอะพี่
ครับเก้าอี้ สองทีสองที
หมั่นไส้เลยทิ่มหน้าเลย
ทิ่มเลยพี่ว่าผมออกมาเข็นรถขยะตอนเช้า
<laughs> เออ แล้วเขาเมาไหมพี่คนนั้นเขาเมาไหม
ตอนนั้นเขาก็ไม่ค่อยได้
ชื่ออะไรอะชื่ออะไรพี่อน
ผมไม่รู้นะแต่ว่าตอนเช้าเขาก็ผมดูสังเกตเขาไม่ค่อยได้กินหรอกครับ
ครับ
ที่ว่าผมออกมา
มีพี่โยงกินคนเดียว
ผมตอนเช้าผมไม่ได้กินนะผมเพิ่งมากิน 3-4 วันเลย
ครับ
โอเค
ทีหลังอย่าไปกินในวัดนะ
ผมก็เริ่มแล้วแต่ไม่รู้อะ
เดี๋ยวไปเจอที่โรงพักนะ
โอเค
โอเค
ผมพร้อมเท่าไหร่
ลูกผู้ชายไม่ต้องกลัวพี่ลูกผู้ชาย
โอ้ยไม่กลัว
ครับ
แต่พี่
ครับในตอนนี้คู่กรณีที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนั้นอยู่ภายในศูนย์แห่งนี้แหละนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและตำรวจนั้นกำลังเข้าไปให้การช่วยเหลือ ไปแบบนี้ ลุงเอาเรื่องไหมจ๊ะ เอาเรื่องไหม
ก็เอาสิครับผม
เอาเรื่องนะ
เอาสิครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไปเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลปกรณ์นะแล้วเอาไปรับรองแพทย์ไปด้วยแล้วไปแจ้งความที่โรงพักเดินไหวใช่ไหม
ไหวครับ
โอเค
ครับ
ผมยังไม่รู
พี่เดี๋ยวผม้
รายเรื่องสาเหตุอะไรเลย
งั้นให้ตำรวจเขาจะได้คุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ก่อนเนาะ
ครับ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 
ลุงเอาเรื่องชัวร์นะ
ครับครับครับ
ครับ
วิ่งซ้อนใครไปได้วะ
ลุงโดนอะไรบ้างจ๊ะบอกได้ไหม
เราพาไปอาภากรนะ
ทั้งหมัดทั้งเข่านะครับ
แล้วเสร็จแล้วพาไปแจ้งความที่โรงพัก
เขาทำลุงเพราะอะไรจ๊ะ
ก็
อยู่
ผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยผมยังไม่ทราบสาเหตุอะไรเลยเนี่ย
ไปบอกที่ร้อยเวรเขาเลยบอกว่าแจ้งความเดี๋ยวพี่เอาที่ไปขังก่อน
ครับ
ผมทำงานอยู่ไง
โอเคนะ
ลุงทำงานอยู่ในวัดเหมือนกันเหรอลุงเป็นหน้าที่อะไรจ๊ะ
ครับ ทำกวาดตั้งแต่ตี 5:30 นะครับ
อ๋อลุงเป็นเด็กวัดเหมือนกัน
ครับครับ
เขาก็เป็นเด็กวัดเหมือนกัน
ผมก็นั่นแหละครับก็บิณฑบาตนั่นแหละ
แล้วเขาทะเลาะอะไรกับลุง
ก็ผมยังไม่ได้มีปากมีเสียงอะไรเขาเลยนะ
ครับ
แล้วก็มา ใส่ผมถึงขั้นขนาดนี้ผมยังไม่
แล้วตอนแรกลุงอยู่ยังไงกันก็ถึงได้มาทำร้ายลุงตอนนั้น
ก็ ตอนแรกผมก็เก็บกวาดอยู่ที่วัดนั่นแหละครับ
อยู่ตรงลานนั้นนะแล้วเขาทำยังไงครับ
ครับ ก็มาพูดมาเหมือนกับ เขาจะ มามีไอ้มึนเมามาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะแต่เขาถึงก็มาโยนเข่าแล้วมาตีศอกผมเลย
อ่าครับ เขาเปิดฉากยังไงลุงตอนนั้น
เขาต่อยผมก่อนต่อยที่
ต่อยตรงไหนครับ
ขอบตาก็
กี่ครั้งครับ
สองสามครั้งเลยครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็มาโยนจับหัวโยนเข่าอีกครับ
ตีเข่าลุง
ครับ
แล้วไงอีกครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละสองสามทีนั่นแหละ
อ่า
ผม
แล้วทำไมหัวถึงแตกลุงเลือดถึงออกโดนอะไรครับ
ก็ มันโดนอิฐ
เก้าอี้เหรอ
โดน ครับโดนขาเก้าอี้อะครับ
โดนเก้าอี้ตีเหรอ
ครับครับ
ตีใส่ลุงกี่ทีจ๊ะ
สามจากสามอะครับ
สามทีเลยนะ ลุงจ๊ะแล้วลุงจะเอาเรื่องไหม
เอาที่ครับนี่
เอาถึงที่สุดไหม
ครับครับถึงที่สุดเลยครับ
แล้วลุงโดนทำร้ายร่างกายขนาดนี้ลุงรู้สึกยังไงจ๊ะ
ก็มันน้อยใจอะที่ว่ามาช่วยงานเขาแล้วมาโดน
แล้
ทำงานถึงขั้นนี้
วพี่ยาวเขาก็เป็นเด็กวัดเหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาหาเรื่องลุงบ่อยไหม
ครับก็มาเขาเป็นบ่อยมาตลอดแล้วครับผมก็ยัง
เวลาเขาเมาเขามาหาเรื่องลุงอะเหรอ
ครับผมยังไม่รู้สาเหตุอะไรเลย
แล้วลุงไม่บอกกันทางเจ้าวาดอะจ๊ะเคยบอกกับเขาไหมว่า
ครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปหาเลยครับ
ไม่เคยขึ้นไปหาท่านอือฮึ
เอาบัตร
ผมเก็บไว้ให้
ลุงนี่นะผมขอดูบาดแผลนะ แตกนะคิ้วแตกเนาะ
ครับครับ
สองข้างเลยเหรอ
ครับเลย
คิ้วแตกหัวแตกนะลุงเนาะลุง
คิ้วแตกหัวแตก
คิ้วแตกหัวแตกแล้วก็มีแผลมีบาดแผลตรงไหนอีกตรงแขนเนาะอันนี้โดนเก้าอี้เหมือนกันเหรอครับ
เนี่ยครับที่แขนเนี่ย
เก้าอี้เหรอ
ครับเก้าอี้
ครับ เบื้องต้นไปส่งที่ไหนครับพี่ อาภากรเนาะ
นี่ที่เท้าอยู่